สองร้อยเถา อืม จัดแถว หนึ่ง อันนี้ทหารผัดที่เท่าไหร่ สอง
สองหกแปดครับ
ผัดอะไรนะ
สองหกแปดครับ
สองทับหกแปด เดี๋ยว เออนี้ถ่ายภาพนิ่งเสร็จ เดี๋ยวหยิบของของใครของมันแล้ววิ่งอ้อมอาคารเนี่ยไปหน้าทีวีเพราะแดดมันร้อนเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยว แดดมันร้อนมาก ตามสบาย อ่าเอาของขึ้นไหลแล้วเดี๋ยวเดินไปพร้อมๆกัน เดินเป็นแถวตอนไป
Why why why?
ของใครก็ช่วยเพื่อนถือเพื่อนแบกเที่ยวเดียวทั้งหมดอ่ะ ฝึกจบมาแล้วไม่ใช่ทหารใหม่เนาะ เออเดินเดินเป็นแถวเดียวไป ถ่ายเป็นช็อตๆอ่ะไอ้